มากมาย ที่มีเอกลักษณ์และมีความงดงามทางธรรมชาติที่แตกต่างกันตอน เพชฌฆาตปืนทอง หรือ The Man with the Golden Gun
รวมถึงนะครับกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะครับอาทิเช่น การ paint ผ้าบาติกครับและรวมไปถึงการ
ในของเราแล้วอย่าลืมนะคะไปอุดหนุนกาชาดกันด้วยเพราะว่าเราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเรานะคะในการนำรายได้นะคะไปช่วยเหลือผู้ยากไร้และ
ครับผม ครับ
จึงดำรงวิถีชีวิตแห่งสันติสุข
องค์กรปกครองท้องถิ่นภาคเอกชน และพี่น้องประชา ครับงานเทศกาลศิลปะและการแสดงร่วมสมัยพังงา International Art Night นะครับ กิจกรรมภายใต้โครงการพังงาเมืองแห่งศิลปะและนันทนาการที่ดีอีกกิจกรรมหนึ่งของจังหวัดพังงา นอกจากจะเป็นการประชาสัมพันธ์ สนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาแล้ว ยังเป็นอีกการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดพังงาขอให้เกิดการสร้างรายได้ และกระจายรายได้ให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่มากยิ่งขึ้น ผมขอขอบคุณสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด และหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องที่ร่วมกันจัดกิจกรรม ในครั้งนี้ขึ้นมา ผมขอให้การจัดกิจกรรมสำเร็จลุล่วงด้วยดี และขอเปิดกิจกรรมเทศกาลแสดงศิลปะและการแสดงร่วมสมัย
สาม สอง หนึ่ง
คุณน้องมาอยู่ด้านนอกอ่าคุณน้องถืออย่างนี้ถืออย่างนี้ อย่าตีมือพี่นะ